สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาพบกับ เหล่าสัตว์ป่านะครับ มีสัตว์เลี้ยงอยู่บ้าง ก็ พากันขึ้นเวทีเล่นน้ำฝนนะครับ นี่ฝนก็ตกไป ส่วนเหล่าสัตว์ก็นอนเรียงรายกันอยู่นะครับ มาที่เจ้าตัวแรกนะครับ มันก็คือเจ้าเป็ดนั่นเอง Duck ดูนะครับ มีหลายตัวเลย บางตัวพาลูกน้อยมาด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ Tiger เสือโคร่งนั่นเองนะครับ นี่ จะบอกว่าพาลูกมาด้วยนะครับ ตัวเล็กมา นี่พาเจ้าตัวเล็กมาด้วย ตัวต่อไปนะครับ ก็ตัวไหนดีเอ่ย เจ้าตัว หมีแพนด้านะครับ แพนด้า นี่ก็เจ้าตัวนี้มาตัวเดียวนะครับ ไม่มี ลูกๆอะไรมาด้วย ตัวต่อไปเอาพวกสดๆก่อนดีหรือเปล่า นี่เอาม้าลายมาก่อนนะครับ มีลูกๆด้วย ซีบรา เจ้าตัวนี้ก็คือม้าลายนะครับ นี่มีลูกอยู่2ตัว นี่เจ้าตัวนี้ลายแปลกๆนิดนึง ตัวต่อไปนะครับ นี่เจ้ายีราฟ Giraffe ก็เจ้าตัวนี้เคยมีลูกนะครับ แต่ว่าลูกมันไม่รู้หายไปไหนแล้ว ส่วนเจ้าตัวนี้ Fox ก็คือสุนัขจิ้งจอกนั่นเองนะครับ นี่ยืนได้ด้วย วางไว้ให้ยืนแล้วกัน ส่วนเจ้าตัวนี้ ก็ Camel อูฐนั่นเองนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆยืนได้หรือเปล่า นี่ยืนได้ด้วย เอาละครับ เหลืออยู่3ตัว เจ้าตัวนี้ก็คือ Horse ก็คือม้านั่นเองนะครับ นี่ยืนไม่ได้ ล้มหงายไปแล้ว โยนลงน้ำไว้ก่อนละกัน ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ Leopard ก็เสือดาวนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเจ้าลูกของมันนะครับ ลูกน้อย ก็ สีเหลือง สดกว่าตัวแม่มันเองนะครับ นี่ก็ทั้งหมด ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ